ก็เป็นอีกหนึ่งชนิดไม้นะครับ ที่มีแก่น สีสัน ลวดลายที่สวยงาม แล้วก็ยังมีความแข็งแรงทนทาน แต่ชนิดนี้ก็จะมีอยู่ หลายชนิดที่อยู่ ในสกุล เดียวกันที่มีลักษณะต้นที่ใกล้เคียงกันนะครับ จะมีทั้งชนิดที่มีการเข้าแก่น และไม่ค่อยเข้าแก่นนะครับ ชนิดที่อยู่ตรงหน้าของผมนี่ก็ เรียกว่าต้นสาธรหรือว่าตามท้องถิ่นบางที่ก็จะเรียกว่าต้นสะท้อน ต้นสาธรต้นสะท้อน ชนิดนี้ก็จะเป็นชนิดที่มีการเข้าแก่นเป็นอย่างดีนะครับเมื่ออายุมากขึ้นแก่นก็จะ ใหญ่ตามอายุนะครับ ไม่ค่อยแพงแก่นเท่าไหร่นะครับก็คือมีการเข้าแก่น คล้ายๆกับพวกต้นขี้เหล็ก สาร ต้นแสมสารพวกนั้นนะครับ คล้ายขี้เหล็กโคกนะครับการเข้าแก่นก็คือเป็นไม้ที่มีความทนทานความแห้งแล้ง นะครับ ขึ้นตามป่าเป็นพันธุ์ป่าผลัดใบ ป่าดิบแล้ง สามารถที่อยู่ตามพื้นที่เดียวกันกับป่าเต็งรังบนภูเขาหินที่มีความแห้งแล้งจัดๆได้นะครับ คุณสมบัติจึง มีการเข้าแก่น ตามอายุนะครับอายุมากขึ้นก็จะมีแก่นโดยอัตโนมัตินะครับ เวลา ตัดออกเมื่ออายุมาก ก็จะพบเจอแก่นได้ชัดเจนนะครับ ก็ถือว่าเป็นต้นไม้ที่ เหมาะที่จะใช้ประโยชน์ทางด้าน แก่นของเขา นะครับชนิดนี้ ก็ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ในช่วงนี้ของเขาเนี่ยมี เมล็ดของเขานะครับที่มีได้อายุแก่จัด พร้อมที่จะเพาะชำนะครับใน คลิปนี้ผมก็จะ มาแจกเมล็ดฟรีนะครับถ้าใครสนใจอยากได้เมล็ดสาธรชนิดที่ เข้าแก่นได้ดีนะครับ ชนิดนี้นอกจากแก่นแล้วก็ยังมีดอก สีสันที่สวยงามที่เหมาะที่จะการปลูกประดับนะครับ ในการปลูกไม่ว่าจะเป็นการอนุรักษ์นะครับ ไว้ในอนาคต แล้วก็ใช้ประโยชน์ทางด้านแก่นเนื้อไม้ของเขานะครับที่มีสีสันลวดลายสวยงาม แล้วก็มีความทนทานนะครับก็เหมาะนะครับที่จะปลูก ไว้ใช้งานแล้วก็ปลูกไว้ ให้เป็นธรรมชาติในการอนุรักษ์นะครับลักษณะ เมล็ด ของสาธร โมโรเตียลูคาต้าชนิดนี้นี่ก็ จะออก ทรง ไม่มนกลมนะครับถ้าชนิดที่มีแก่นจะออกทรง ออกทางรีมากกว่านะครับ ถ้าใครอยากได้ก็จะ แจกฟรีนะครับแต่ว่าเสียค่า จัดส่งเอาเองตามเป็นจริงนะครับ